สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Scary Teacher 3D นะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรก็เชิญนะครับ โอ้เดี๋ยวฉันจะต้องเอากับข้าวของฉัน ไอ้ซุปอะไรก็ไม่รู้ของฉันอย่าแหละฟราสลุงฟรานซิสมันทำให้ฉัน อ๋อเหรอ โอ้เดี๋ยวคุณครู ช่วงนี้ได้ข่าวมาว่าครูติดเค็มๆใช่ไหมได้ แต่ฉันว่าซุปของฉันน่ะมันก็ปรุงเค็มเกินแล้ว เดี๋ยวเราไป วิ่งวิ่ง วิ่ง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 ไปไปไป มองดูกับตาตามไปมองตามไปมาเผื่อมีอะไรมาพบเมื่อ
There goes that stupid bell again.
มาแล้วมาแล้ว โอ้เจ็บ กูถือหนังสือออกมาด้วยเห็นไหมว้ายทุกคนกูมาโอ้ my god ไปไป เห็นไหมทุกคน กูมาแล้ว กูมาแล้วตายแล้วผมตายแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นวิ่งไล่จับกับครูหรือไงครับเนี่ย แล้ว ทุกคนครูมาแล้วครูบอก เก๋เห็นป้านจะไปเซเว่นอีเลเว่นหรือไงเนี่ยเข้ามาตั้ง3 EP แล้วเนี่ย นี่ครั้งที่3แล้วนะ โอ้ยฉันเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย โอ้ มาแล้วมาแล้วไป แล้วครูมาแล้ว มาแล้วไปแล้วเร็วเร็วครูตามเรามาแล้ว ครูตามเรามาแล้ว เร็ว หวังว่าครูจะไม่จุกเด้อ คุณครูบอกโอ้ยแกเข้ามา3 EP แล้ว เราจะเก็บสักที เราต้องรีบไป อยู่ลงล่างนะ
I will punish you, you little rascal!
Punish you. What? No, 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 no.
I will punish you, you little
What did you do, little rascal? Wow! Oh, oh, ครูมาเร็วครูมาเร็ว Oh my god! Oh my! Oh my! ครูมาเร็วครูมาเร็วทุกคน ตายแล้ว ตายแล้วครูมาแล้ว คุณครูมาแล้ว คุณครูมาแล้ว ตาย เราตาย นี่วิ่งไล่จับกับครูนี่ยังไม่เคล็ดอีกเหรอครูบอกนะครับ
Stay out of my house, you little brat!
ชุบลิงอยู่กัน ไปสายจุกสาย จุก
Stay out of my house, you little brat!
ขึ้นข้างบนดีครับรออะไร แนะนำเกมอะไรมาให้ก็แนะนำได้นะ อ่ะ มา ต้อนรับครูอย่างสมศักดิ์ศรีเลย ครูผมอยู่นี่ ครูปิดแล้ว ขณะนี้ครูกำลังวิ่งนะครับ เนาะ วิครูใส่จุกก่อนครูใส่จุก มา อ่ะ ตั้งตัวรอเลย action game คุณครู
Stay out of my house, you little brat!
ครูเด้ ว้าวว้าวว้าวใส่จุกใส่จุกครับ มาทุกคน นี่ขนาดกด pause ไปแล้วนะเนี่ยทุกคน เซยดับดับดาอยู่ดี เซยดับดับดับดาอยู่ดี ว้ายกูตกกระจายหมดโอ้ มา อ่ะ เสร็จแล้วก็จะบอกว่าลงล่างพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องลงเลย พี่น้อง ครูครูครู ครู บักครู บักครู มันอยู่นี่ เอ้ยรีบหนีดีกว่าทุกคน บักครู
I will punish you, you little rascal!
บักครู บักคุณครูมีสี โอ้โห คุณจะทำผมอะไรกันนักกันหนาอะ ก็แกเดียเลยเข้าบ้านฉันมาตั้ง3 EP แล้วโอ้โหเอฉันนี่ปวดขาทุก EP
I will make sure you'll never bother me again!
อยู่ นี่ แค่เหนื่อยจริงดิ ไปทุกคนเราว่าเราโอ๊ยเจ็บ รีบทำ ภารกิจ กันเลย ไป นี้ครูบอกโอ้ยฉัน
I'm looking forward to having my favorite breakfast.
นี่ว่า ได้เวลากินข้าวฉันแล้ว ประตูบ้านให้ครูด้วย มาทุกคนเตรียมตัวเลย เนาะทุกคน โอ้ย ได้เวลากินอาหารของฉันแล้ว ได้เวลา
Yummy, yummy, yummy.
ยังไม่ ได้เวลากิน ซูชิ เย้เย้เย้ครูบอก เย้ ฉันบอกว่าฉันติดเค็ม แต่ว่ามันก็จะไม่เค็มอะไรขนาดนั้น ในวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย อยากเล่นเกมอะไรก็แนะนำมา